สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผม อ่า เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้เอาคลิปปลาทองฮอยักษ์ให้ชมกันนะครับ วันนี้ วันนี้วันที่สามสิบนะครับ เดือนห้านะ อ่า ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมสิ้นเดือนพอดีนะ ชุดนี้จะเป็นปลาลงใหม่ล่าสุดนะครับ อ่า ปลาลงใหม่ล่าสุดนะครับนะ ก็เดี๋ยววันนี้เอาปลาทองสวยๆให้ชมกันวันนี้ ตัวละเจ็ดร้อยบาทครับ อ่า ตัวละเจ็ดร้อยบาทนะครับ ความยาวก็เดี๋ยวผมวัดให้ดูแป๊บนึง ความยาวโดยประมาณตัวหนึ่งก็ประมาณห้านิ้วนะครับผม หัวจรดหางประมาณห้านิ้ว ตัวใหญ่สุดประมาณเจ็ดนิ้วนะครับ อ่า วัดหัวถึงหางเจ็ดนิ้วกันเลยทีเดียว ต่ำสุดก็คือห้านิ้วนะ นะครับ อ่า นี่ครับ อ่า ชมนะครับ กะโดยประมาณนะ ตัวละเจ็ดร้อยบาทครับผมมาจัดไปเลย อ่า เดี๋ยววันอันนี้เดี๋ยวผมกำลังเปลี่ยนน้ำอยู่ เดี๋ยวสักครู่สักครู่ นี่เวลาไล่น้ำผมก็จะไล่แบบนี้ ปลาก็อยู่ในนี้แหละ อ่า ก็กำลังเปลี่ยนน้ำอยู่พอดีเลย นะครับ น้ำตู้มันจะดำๆนิดนึง ตัวนี้เป็นลักเล่แพนด้าครับผม ลักเล่แพนด้าขายอยู่ตัวห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาลักเล่นะครับ ตัวก็ตัวละสามสิบห้าบาทนะฮะ อันนี้ก็เป็นหัววุ้นห้าสี ตัวละห้าสิบบาทสวยๆเลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตันโจนะครับ ปลาทองตันโจตัวสามห้าบาท อ่า ปลาทองหัวสิงครับ ตัวละห้าสิบบาท หนังดี ทรงดีนะครับ เอ่อ สิงลูกโป่งนะครับ ขายอยู่ตัวละร้อยนะ สิงลูกโป่ง อ่า นี่สิงลูกโป่งนะครับนะ แล้วก็มีปลาเอ่อเกล็ดแก้วนะครับ เกล็ดแก้วตัวละห้าสิบบาทนะครับ ตัวใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบ ปลาทองเกล็ดแก้วครับผม ตระกูลปลาทองนะ อ่า ข้างบนก็จะเป็นนี่ฮะ หัวสิงสวยๆเลย หัวสิงเริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อยนะ อ่า ปลาทองก็มีไซส์สามสิบห้าบาท สามตัวร้อยนะครับ อ่า อันนี้ก็ไซส์ตัวละยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวตู้นี้กำลังจะเปลี่ยนน้ำนะครับ เดี๋ยวตู้นี้กำลังจะเปลี่ยนน้ำอยู่ อันนี้วิธีไล่น้ำก็ไล่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใช้ปั๊มสูบออกนะครับ แล้วก็เปิดน้ำลงเลย แต่ว่าน้ำต้องผ่านเครื่องกรองนะครับนะ ปลาจะได้ไม่นอกไม่ตายนะครับ นี่ครับ แป๊บเดียวใสครับผมใช้เวลาล้างตู้ประมาณห้านาทีต่อหนึ่งใบครับ ไม่เกินนี้นะครับผม อ่า นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ถ่ายน้ำไปเรียบร้อยแล้ว ก็ปั๊มสูบออก นี่ครับ สายยางมันจะยาวมากเลย โน่นนะครับ ท่อน้ำดีอยู่โน่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อปลาทองชุดใหม่ล่าสุดนะครับ นี่จะเป็นหางกระโปรงหางจะสวยมาก วุ้นดี วุ้นตัวเบิ่มเลย ตัวนี้ก็วัดหัวถึงหางประมาณ อ่า เดี๋ยวเอาให้ชมกันสักนิดนึง วัดวัดให้ชมกันกะโดยก็ประมาณสี่นิ้วครับผม หัวถึงหางประมาณสี่นิ้วนะ ไซส์นี้ก็ขายอยู่ตัวละห้าร้อยบาทนะครับ นี่ หัววุ้นเป้งๆเลย เป็น เป็น เอ่อ เป็นหางกระโดงนะครับ แล้วก็มีตันโจ ตันโจตัวละร้อยนะครับ ตัวละร้อย ตัวละร้อยห้าสิบบาท อ่า วันนี้จะเอาปลาทองให้ชมกันครับ คลิปปลาทอง อ่าข้างบนสายฮอยักษ์ฮอยักษ์สวยทุกตัวรีบมาจัดเลยครับผมถ้าใครเห็นใครโดนใจรีบมาจัดเลยตัวละเจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่อันนี้ไซส์นี้ก็ตัวละเจ็ดสิบบาทนะครับสามตัวสองร้อยนะสวยๆเป็นลูกฮอยักษ์นะ ตัวนี้จะเป็นลูกฮอยักษ์วุ้นจะไม่ค่อยมีวุ้นจะไม่ค่อยมีเป็นลูกฮอยักษ์ มันต้องได้อายุมันก่อน ใครอยากได้ลูกฮอยักษ์มาเอาไปเลย ตัวละเจ็ดสิบบาทครับ นี่นะครับฮอยักษ์จะเป็นสไตล์นี้มีวุ้นน้อยๆแต่เน้นลำตัวนะครับ วุ้นจะไม่ใหญ่สไตล์ฮอยักษ์นะวุ้นจะไม่เยอะ นะครับ <coughs> เน้นใหญ่ไว้ก่อน อันนี้ก็เป็น วุ้นกระโปรงวุ้นหางผีเสื้อนี่หางสวยมากเลย นี่ ครับ นี่ดูก่อนแต่ละตัวนี่โอ้สวยๆกำลังกินอาหารอยู่เลยนี่อ่าเอาว่ายกันเห็นไหม สังเกตหางสังเกตหาง หางก็สวยมาก อ่าหางสวยมากแต่ละตัวนี่กำลังกินอาหารอยู่ นี่ นี่ครับคีบเคิบสวย โอเควันนี้ก็เอาคลิป ปลาทองให้ชมกันก่อน ปลาทองล้วนๆครับวันนี้ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับผมเดี๋ยวมีปลาสวยๆจะอัปเดตให้ชมกันนะ ใครอยากได้ก็มาที่โลตัสพัดมอศรีนครินทร์นะครับติดต่อสอบถามก็เดี๋ยวเอาลิงก์เอาเบอร์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับก็ add ไลน์ add เบอร์หรือ add เฟซบุ๊กมาได้เลยครับผม อ่าปลาก็เยอะพอสมควรครับเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาคลิปทีละคลิปไปก่อน อ่าวันนี้พอแค่นี้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามครับ